สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆอย่างเป็นทางการนะครับในทุกๆวันพุธของสัปดาห์แบบนี้รู้กันใช่ไหมครับว่าเราจะมาเจอกันในรายการ SCP Story ครับและวันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนิกกี้อีกเช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องราวของด้านมืดความสยองขวัญความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่องนิกกี้เม้าท์นะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับเวลาที่มีการอัปเดตคลิปในครั้งต่อไปนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็ดำมืดแบบนี้ครับและในวันนี้ครับจากที่หลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามานะครับหลายคนก็เริ่มงอแงเริ่มงอนทำไมพี่นิกไม่ทำ SCP ตัวนี้สักทีทำไมผมขอไปแล้วยังไม่เล่าให้ฟังซึ่งนิกเนี่ยต้องขอบอกกับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆก่อนนะครับว่าใจเย็นๆนะครับเพราะว่านิกจะค่อยๆนำ SCP ที่น้องๆ request มานะครับค่อยๆทยอยมาเล่าสัปดาห์ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆครับแต่ว่ารับรองว่าได้ฟังกันทุกคนแน่นอนครับและ SCP ในวันนี้ครับ เป็นอะไรที่เล่ายากมากเลยครับอ่ะอย่าเสียเวลากันเลยครับไปชม SCP ในวันนี้ที่นิกจะนำมาเล่าให้กับน้องๆฟังกันดีกว่าครับอ่ะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคปะ ในโลกของ SCP เนี่ยทางสถาบันได้พบกับสิ่งผิดปกติมากมายที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ต่างๆบนโลกใบนี้ครับสิ่งผิดปกติเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถรับรู้ได้จากประสาทสัมผัสบางอย่างเช่นภาพการสัมผัสการรับรสกลิ่นหรือแม้แต่การได้ยินครับซึ่งไอ้สิ่งผิดปกตินั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อคุณผ่านประสาทสัมผัสเหล่านั้นแต่ว่า SCP บางรายการนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อคุณได้เพียงแค่คุณรู้เรื่องราวของพวกมันครับ น่าแปลกใช่ไหมครับการบันทึกหรือว่าการพยายามบอกเล่าเรื่องราวของพวกมันนั้นอาจทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อของพวกมันได้เพราะฉะนั้นการอธิบาย SCP ของนิกในวันนี้นั้นจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากครับซึ่งในการบอกเล่า SCP ในวันนี้เนี่ยนิกขออนุญาตใช้คำแทนมันว่า infohazard ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยลองหาข้อมูลของ SCP จาก SCP หมายเลข 2,000 ถึง 3,000 จะพบว่ามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งครับที่มีความแปลกประหลาดกว่า SCP รายการอื่นนั่นก็คือ SCP ถ้าหากว่าเราคลิกเข้าไปดูเนี่ยข้อมูลของมันนั้นจะถูกบันทึกไว้ในลักษณะของสัญลักษณ์แล้วก็รูปภาพ เพื่อให้บุคลากรของทางสถาบันนั้นตีความจากสัญลักษณ์ เพราะว่าเราไม่สามารถบันทึกข้อมูลของมันไว้ในลักษณะของตัวอักษรปกติได้ครับ เพราะอะไรเนี่ยหรอครับนิกเชื่อว่าจะมีน้องๆแล้วก็เพื่อนๆบางคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจรวมถึงนิกในตอนแรกด้วยครับนิกเนี่ยจะขออธิบายข้อมูลเหล่านี้ออกมาโดยที่จะไม่เอ่ยชื่อว่า มันคือตัวอะไร เพื่อให้น้องๆนั้นปลอดภัยแล้วก็เข้าใจข้อมูลของมันอย่างง่ายที่สุด และเพื่อให้การรับชมวิดีโอนี้เกิดประโยชน์มากที่สุดนิกขอแนะนำให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆนั้น รีบดูวิดีโอนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่ชอบ SCP ได้ดูก่อนที่มันจะหายไปครับ infohazard นั้นคือความผิดปกติที่อยู่ในคลาส Keter การปรากฏตัวของมันนั้นทำให้เรารู้ว่ามันมีความสูงครับ ซึ่งมันสูงเป็น 2 เท่าของขนาดร่างกายปกติของมนุษย์ ร่างกายของมันนั้นมีความเหนียวคล้ายกับเมือก แล้วก็ถูกปกคลุมด้วยเส้นเอ็นสีดำที่มีลักษณะเหมือนกับริบบิ้น ในปัจจุบันนั้นเราไม่สามารถรู้ว่านั่นคือร่างกายจริงๆของมัน หรือว่าเป็นเพียงสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อห่อหุ้มร่างกายของมันเอาไว้ครับ infohazard นั้นจะน่าสงสารมากครับ เนื่องจากว่าไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมัน แม้กระทั่งตัวมันเองครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน มันคือตัวอะไร แล้วก็มีชื่อแท้จริงว่าอะไร ซึ่งนั่นทำให้มันตกอยู่ในความเศร้า อันที่จริงนั้นมันดูเหมือนกับว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่าน่ากลัวนะ แต่แค่มันต้องการที่จะรู้ข้อมูลของตัวมันเองเท่านั้น และนั่นคือสาเหตุที่มันต้องขโมยสิ่งที่เป็นเอกสาร หรือว่าสิ่งที่บรรยายเรื่องราวข้อมูลของมัน หรือแม้กระทั่งตัวคนที่เล่าเรื่องราวของมัน เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลนั่นเองครับ ความสามารถของมันนั้นไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่เลยครับ แต่ว่ามันกลับเป็นสิ่งที่ยากต่อสถาบัน เพราะว่ามันสามารถทะลุผ่านอะไรก็ได้ มันมีความรู้สึกครับ และมันก็เข้าใจคำพูด แต่ว่ามันจะมีความสับสนกับอะไรที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นรูปภาพ หรือรูปแบบการสื่อสารอื่นๆ ที่ไม่ใช่คำพูดครับ ข้อมูลของทางองค์กรที่บันทึกเรื่องราวของมันไว้ในรูปแบบของตัวอักษร ทั้งในแบบของ hard file แล้วก็ข้อมูลที่บันทึกในคอมพิวเตอร์ ตลอดจนข้อมูลเสียงครับ มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งแน่นอนครับ มันมาขโมยข้อมูลของมันครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูลึกลับแล้วก็น่ากลัว แต่ว่า infohazard นั้นจะมีความหวั่นไหว อ่อนไหวกับคำพูดเป็นอย่างมาก ทางสถาบันเนี่ยจึงต้องจัดเก็บข้อมูลของมันไว้ในลักษณะของแผนภาพ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้เพียงแค่บุคลากรระดับ 4 แล้วก็สภา O5 เท่านั้นครับ ตั้งแต่ที่ทางสถาบันเนี่ยพยายามที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลของ infohazard เคยมีการทดลองเกิดขึ้นเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับ โดยในการทดลองครั้งแรกครับ บุคลากรคลาส D นั้นถูกปล่อยให้อยู่ในห้องเพียงลำพัง เขาถูกขอร้องให้ดูข้อมูลแล้วก็แผนภาพที่บรรยายเกี่ยวกับ infohazard ก่อนที่จะมีการให้เขานั้นแปลข้อมูลออกมาด้วยการเขียนลงบนกระดาษครับ หลังจากที่มีการแปลงข้อมูลทั้งหมดในแผนภาพออกมาเป็นตัวอักษรนั้น ทันใดนั้น infohazard ก็ปรากฏตัวขึ้นครับทำให้บุคลากรคลาส D นั้นตกอยู่ในความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก มันแสดงความชื่นชมแล้วก็ความภูมิใจในกระดาษที่ถูกเขียนออกมา จากนั้นมันก็หยิบไฟล์นั้นครับแล้วก็เดินทะลุผ่านกำแพงไปเลยครับ เหลือเพียงแค่บุคลากรคลาส D ที่ตกอยู่ในสภาพหวาดกลัวอย่างสุดขีด ไม่ต้องจินตนาการก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหน หลังจากนั้นไม่นานครับการทดลองครั้งที่ 2 ก็เกิดขึ้น ซึ่งใช้รูปแบบเดียวกับครั้งแรก แต่ครั้งนี้นั้นบุคลากรคลาส D ได้ถูกขอร้องให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนภูมิ แผนภาพ แล้วก็รูปภาพของ infohazard ก่อนที่จะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการเล่า หลังจากที่มีการอธิบายออกมาครับ ปรากฏว่า infohazard ก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นที่น่าแปลกใจครับ มันแสดงความรักต่อบุคลากรคลาส D ก่อนที่จะโอบรัดแล้วก็อุ้มเขาหายเข้าไปในมิติของมัน จนกระทั่งทุกวันนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครพบเห็นบุคลากรคลาส D คนนั้นอีกเลย มาเจาะลึกกันที่เรื่องราวปูมหลังของมันบ้างครับ นิกจะโดนอุ้มไหมเนี่ย infohazard นั้นถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1993 ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดที่ไซต์ 14 ครับ มีการบันทึกเรื่องราวเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่ขององค์กรคนหนึ่งได้เดินไปเข้าห้องน้ำที่ชั้น 2 ของโซน C ในไซต์ 14 ในขณะที่กลุ่มเพื่อนๆสมาชิกของเขานั้นรออยู่ที่บริเวณทางเดิน หลังจากนั้นเพื่อนๆของเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็ตะโกนออกมาจากในห้องน้ำว่า นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย หลังจากนั้นเสียงตะโกนที่เกิดขึ้นก็หายไปครับ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยก็พากันตัดสินใจพังประตูห้องน้ำเข้าไปดู แต่ว่าพวกเขากลับไม่พบอะไรครับ นอกจากความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของเจ้าหน้าที่แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆในห้องน้ำซึ่งเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้เกิดขึ้นอีกถึง 3 ครั้งในปีเดียวกันครับนำไปสู่ความสนใจของทางองค์กรกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของเจ้าหน้าที่ พวกเขาต้องการจับตาดูว่ามันคือตัวอะไรแน่ที่จับตัวนักวิจัยไป พวกเขาก็เลือกใช้วิธีการติดกล้องวงจรปิดไว้ตามส่วนต่างๆของทางสถาบันครับ แต่ว่าหลังจากนั้นกลับไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเลย จนกระทั่ง 10 ปีต่อมาครับ เจ้าหน้าที่ของทางสถาบันที่ชื่อว่าเคลลี่ ได้พาลูกชายของเธอมาเพื่อช่วยในการทดลองอะไรบางอย่าง การทดลองนี้เนี่ยได้ออกแบบมาเพื่อให้ลูกชายของเธอนั้นเข้าไปนั่งอยู่ในห้องคอนกรีตสี่เหลี่ยมที่มีกระจกกั้น เพื่อให้ทีมนักวิจัยนั้นสามารถสังเกตการ ในขณะที่เด็กชายนั่งวาดรูปอยู่ที่โต๊ะกลางห้องนั้น อยู่ๆไฟก็ดับลงครับ เจ้าหน้าที่เคลลี่เนี่ยรีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อที่จะเข้าไปดูลูกชายของเธอ แต่ปรากฏว่าประตูนั้นมันกลับล็อกจากข้างใน เธอเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะเข้าไปหาลูก จนกระทั่ง 10 นาทีผ่านไปครับ ไฟเนี่ยก็ได้กลับมาเหมือนเดิม เธอจึงรีบเปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปหาลูก ซึ่งพบว่าลูกของเธอนั้นก็ยังนั่งวาดรูปอยู่บนโต๊ะที่เดิม ด้วยความเป็นห่วงของแม่ครับ เจ้าหน้าที่เคลลี่เนี่ยก็ได้ถามลูกชายของเธอว่า ทุกอย่างโอเคไหม เด็กชายก็ได้ตอบมาว่าเขาสบายดีครับ และเขาก็ได้คุยกับใครบางคนในขณะที่ไฟดับ และเมื่อเจ้าหน้าที่เคลลี่ถามว่าลูกคุยกับใคร เด็กชายคนนั้นก็ได้ยกสมุดวาดรูปขึ้นให้ดูครับเผยให้เห็นภาพวาดของ infohazard ซึ่งในการบันทึกข้อมูลของนักวิจัยนั้น ข้อมูลต่างๆที่ถูกบันทึกเมื่อสักครู่นี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเจ้าหน้าที่เคลลี่ถามว่าทำไมลูกถึงวาดรูปเพื่อนใหม่คนนี้ เด็กชายคนนั้นก็ตอบว่า ผมกลัวว่าผมจะลืมเขาไปถ้าหากว่าผมไม่วาดเขาออกมา ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบที่มาที่ชัดเจนของ infohazard แต่ว่านักวิจัยบางคนนั้นก็เชื่อว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นตัวเดียวกับ SCP 1346-1 น้องๆรู้จักไหมครับ SCP 1346 ก็คือทางเดินที่นำไปสู่ห้องลึกลับที่อยู่ริมสุดของ corridor ทางเดิน ซึ่งเราเรียกมันว่า SCP 1346-1 เนื่องจากเคยมีการทดลองส่งบุคลากรคลาส D ให้เดินไปตามทางเดิน แล้วก็เข้าไปที่ห้อง SCP 1346-1 ผลปรากฏว่าเขาไม่กลับออกมาอีกเลยครับ แต่ว่ามีจดหมายฉบับหนึ่งถูกสอดออกมาที่ใต้ประตู ในจดหมายนั้นบรรยายว่าที่แท้จริงแล้วข้างในนั้นเป็นคุกครับ มันเป็นคุกของตัวอะไรบางอย่างที่จับเขามาขังเอาไว้ ในจดหมายนั้นยังระบุไว้อีกว่าไม่ต้องพยายามมาช่วยเหลือเขา เพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วก็ฝากบอกครอบครัวของเขาว่าเขารักครอบครัวของเขามาก ข้อความในจดหมายนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่สามารถบรรยายถึง infohazard ออกมาเป็นรูปแบบของตัวหนังสือได้ และที่สำคัญครับ ความเป็นไปได้ SCP 1346-1 นั้นก็คือคุกหรือว่ามิติอะไรบางอย่างที่เอาไว้กักขังเหยื่อของ infohazard นั่นเองครับ ในขณะนี้นั้นทางสถาบันยังไม่สามารถกักกัน infohazard ได้เนื่องจากว่ามันมีความสามารถในการทะลุผ่านอะไรก็ได้ ดังนั้นข้อมูลที่มีค่าของมันจึงถูกจัดเก็บไว้ในรูปแบบของรูปภาพนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวข้อมูลของ SCP หวังว่าคงจะถูกใจน้องๆหลายๆคนนะครับ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของ SCP Story ในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนิกแล้วก็ SCP Story คงต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกับรายการ SCP Story ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ